อนึ่งข้า ทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจงและแบ่งปัน ขยายอรรถให้ชัดเจน จิตมากด้วยเมตตา และกรุณาบ่เอียงเอน เหมือนท่านมาแกล้งเกณฑ์ ให้ฉลาดและแหลมคม ขจัดเขลา บรรเทาโมหะจิตมืดที่งุนงม กังขาณอารมณ์ ก็สว่างกระจ่างใจ ชุนส่วนนี้ควรนัก ถือว่าเลิศณแดนไตร ควรนึกและตรึกใน จิตตน้อมนิยมชม ลำดับต่อไปครับเชิญตัวแทนคณะกรรมการนักเรียนนำกล่าวคำขอขมาแก่ครูผู้เกษียณ
กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง กระทำผิดต่อคุณครูทั้งสองท่าน ทั้งด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ขอให้คุณครูทั้งสองท่าน ได้โปรดยกโทษ ให้อภัย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อไม่เป็นบาปติดตัว ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอสัญญาว่า จะประพฤติปฏิบัติตน เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครู และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน และจะรักษาไว้ ซึ่งเกียรติยศและศักดิ์ศรี ของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคี สืบต่อไปตราบนานเท่านาน ด้วยสัจจวาจานี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงมีแต่ความสุข ความเจริญก้าวหน้า ในการศึกษาเล่าเรียน และการดำรงชีวิต ในอนาคตสืบไป
ครับตอนนี้ตัวแทนของเราขึ้นมอบ ตัวแทน ช่อดอกไม้นี้ให้กับคุณครู นะครับ บางคนอาจจะไม่ได้เรียนกับครูสองท่านนี้แต่เคยจำไว้มาอยู่ในครอบครัวไหน บุคคลที่อยู่ในนั้นคือ ครอบครัวของเราทั้งหมด นะครับครอบครัวของเราทั้ง นะครับ มาทุกวัน นะครับหลังจากนี้ไป นะครับก็จะไม่เห็นกันเพราะฉะนั้น ความผูกพันของครูมีเยอะ นะครับพวกเราอาจจะมาเรียนแล้วก็กลับบ้าน นะครับ
เริ่มเข้ามาบรรจุโรงเรียนนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนา วันที่ สิบห้า มิถุนา สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็เป็นเวลา สามสิบแปด ปี สี่ เดือนนะคะ มาตั้งแต่ อาคารสอง อาคารสาม เป็นอาคารไม้ แล้วก็อาคารสี่ก็ยังไม่เริ่มทำ ตั้งแต่ข้างหลังไปยังว่างอยู่นะคะ มีลานประดู่ อยู่รอบโรงเรียนเลยค่ะ ครูรู้สึก ภูมิใจมากที่ได้มาเป็นลูกท่านหลี เหมือนกับพวกลูกๆทุกคน ครูที่สิ่งที่ครูอยากเห็นมากที่สุดก็คือ ลูกๆทุกคนเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน มีความรับผิดชอบต่อตัวเองครอบครัวนะคะ สิ่งที่ไม่อยากเห็นก็ คือครูอยากไม่อยากให้นักเรียนเกเร อยากให้นักเรียน ประพฤติตนให้เป็นคนดี ครูจะมีคำกลอน ได้แต่งเองนะคะได้จากใจของครูนะคะเดี๋ยวจะ จากวันนั้นถึงวันนี้ สามสิบแปด ปีกว่า ครูได้มาทำงานที่เอ็นเสียง มีนักเรียนคุณครูอยู่ข้างเคียง ลูกเองเสียงทุกคนล้วนผูกพัน เราได้มาเป็นลูกของท่านหลี สามัคคีพี่น้องสมานฉันท์ รักโรงเรียนต้องปกป้องทำดีกัน ความสัมพันธ์ฉันพี่น้องต้องกลมเกลียว ความภาคความภูมิใจได้มาอยู่โรงเรียนนี้ ทำเต็มที่สุดกำลังอย่างเลิศหรู ครูอยากเห็นนักเรียนของคุณครู มีความรู้สำเร็จได้อย่างใจปอง มีงานทำสามารถเอาตัวรอด ขอให้ปลอดยาเสพติดนะลูกเอ๋ย เป็นคนดีของครอบครัวอย่าละเลย งานสังคมลูกเอ๋ยเราต้องทำ ประเทศชาติจะเจริญร่วมกันสร้าง เป็นแบบอย่างที่ดีและเหมาะสม จงคิดดีพูดดีคนอื่นชม ทำ ทำดีด้วยสังคมชาติเจริญ รักลูกเอ็นเสียงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
บริหารและก็คุณครูที่น่ารักทุกท่านและก็ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ครูเอ็นเสี เก่าที่นี่อยู่เรียนป หนึ่ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และก็จบป เจ็ด ที่นี่นะครับศิษย์เก่า ดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ได้ ได้เรียน ตั้งแต่อาคาร สองสามหลังซึ่งเป็น หลังคาสังกะสี จนเดี๋ยวนี้โรงเรียนของเราได้ มีตึกเก้าตึก ซึ่งมีความเจริญมากนะครับ ครูดีใจที่ ได้ศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งตั้งแต่ประถม จน ครูกลับมาเป็นคุณครูที่นี่และได้ตอบแทนบุญคุณของโรงเรียนและก็ท่านเรียนเสียงนะครับ ครูก็ เป็นเรือจ้างลำหนึ่งที่ได้รับ สินค้า ต่างๆนะครับ เข้ามา ดูแลอบรมสั่งสอนเรียงเป็นระเบียบนะครับ และเมื่อถึงจุด ที่ครูจะเอาสินค้านั้นไปมอบให้กับ ผู้ที่จะซื้อสินค้าเหล่านั้น ก็ ถึงบรรลุเป้าหมายแล้วได้ส่งให้กับ ผู้ที่รับสินค้านั้น อย่างสินค้าที่มีคุณภาพที่ออกจากไปโรงเรียนเทศบาลหนึ่งนะครับครูคิดว่า อยากเห็นสินค้าที่ผลิตออกไปนั้นมีคุณภาพนะครับมีคุณภาพให้กับประเทศนะครับเพราะว่าศิษย์เก่าทหนึ่งนั้น ไปมีความรู้ความสามารถให้กับประเทศหลายอาชีพนะครับ และก็ อยากให้ลูกๆได้กลับมาทดแทนบุญคุณให้กับโรงเรียนอินเสียงนะครับ ก็ สิ่งดีๆทุกอย่างที่เราจะต้องตอบแทนบุญคุณให้กับโรงเรียนก็คือหนึ่ง การศึกษาสองเรื่องกีฬานะครับ สองสิ่งนี้ถ้าเราทำได้ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งอินเสียงสัมพีจะเจริญนะครับก็ขอบคุณลูกๆทุกคนนะครับ ที่ ได้มีวันนี้ได้กล่าวในวันนี้ปกติคุณครูเป็นคนที่สนุกนะครับเต้นเอโรบิกอะไรนะครับแต่ต่อไปอาจจะมีตัวแทนนำลูกๆนะครับให้มีสุขภาพที่แข็งแรงก็สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวให้พวกเรากล่าวคำ คุณครู
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องจำครูเอาไว้เมื่อ ท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เราได้เป็น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแม้เฝ้าเห็นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางยังรู้ คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอส่งผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางยังรู้ คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอส่งผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่ว
ทั้งตัว ลูกๆแล้วก็คุณครูนะครับที่เกษียณนะครับ ไม่มีใครอยากให้ถึงวันนี้นะครับคุณครูที่เกษียณไม่อยากจะมาถึงวันนี้แต่ด้วยเวลาที่มันก็บังคับไปนะครับให้ทุกคนไปถึงหกสิบนะครับให้ทุกคนไปถึงหกสิบนะครับ
ยศสูงค่ะยศสูงค่ะ ยศสูงค่ะ
ตั้งใจเรียนนะลูกนะเรียนให้จบนะ ค่ะค่ะ
ขอโทษครับ ถ่ายอยู่เลยใช่ไหม ให้มาใกล้ๆก่อนเลย มาหน่อย
เอาเร็ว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 
ชุ่มฉ่ำมากชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
เออสุดยอดสุดยอดอ่ะ
ชุ่มฉ่ำเลยฝนฟ้า
ไปเร็วๆกูลาวทีนี้ วันทูทรี อันนะคะใหม่นะ
เดี๋ยวมุมนู้นมุมนู้น
สองสาม โอเคแป๊บนึง
ไปไหม จะถ่ายให้ไหม
ไปตาเตือนไม่ได้
ด้วย ไปเลยไปเลย
โอเค
ผู้เกษียณและก็คุณครูทุกท่านนะครับ ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับ
นี่นะ ก่อนนะ
ถ่ายไม่เห็นเลยตอนนี้
ลูกถ่ายเป็นวิดีโอเลย